ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ใครชมกูอยู่วะ เออ ก็ไม่มีคนดูนั่นแหละ เราก็หวังให้มีคนดูเยอะๆนะครับผม เอาละวันนี้ก็จะมา cast Rov เทียบระหว่างเวอร์ขาดตอนเล่นเครื่องพ่อ แล้วเวอร์ขาด ตอนที่เล่นเครื่องตัวเอง แล้วนี่เครื่องตัวเองเครื่องพ่อผมเล่นเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวจะโชว์เป็น ขึ้นรูปให้ตอนสุดท้ายนะ ครับไปเลย Let's go แน่นอนต้องเป็นตำแหน่งวัวขาดฟาร์มครับผม แต่กี้ทุกคนคงไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม อืม <laughs> ฉันจะเล่น jungle อ่า เราจะมาดูซิลนะฮะว่าเขาจะเสียสละให้เราหรือไม่ ตอนนั้นครับผมกดฟาร์มมาก่อนเพื่อนผมกดฟาร์มทีหลังแล้วก็กดยืนยันปุ๊บแล้วมันก็บอกกดยืนยันก่อน กูนี่เหวอไปเลย เดี๋ยวจะขอเขาดีๆนะ เออไม่ให้ไม่เป็นไรเราเล่น off ก็ได้ ขอนะ เออจะเป็น จะเป็นมูลาน offlane โอ้ไม่โรด มูลาน offlane เขาควรเอา X ถ้าคุณดูที่ฮีโร่ผมมูลานก็อยู่บนสุดนะอันนี้ปักหมุดเอาไว้ ไออาร์แลนด์เนี่ยปักหมุดไว้ มูลานคือตัวที่ เล่นน้อยที่สุดใช่ผมจัดเรียงตามที่เล่นน้อยที่สุด จริงจริง จริงๆไม่ได้โกหก เดี๋ยวนะ เมด เมด <coughs> รู้รู้รู้ทั้งรู้ว่าไม่อยู่แต่ก็ยังเสือกจะกินเป๊ปซี่ อร่อย อร่อย แต่คิดว่าผมน่าจะล้วงยากนะเพราะฝั่งนู้นมีมูหลานซึ่งมันมี skill stun เออ เยอะพอสมควร แต่ก็มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับโอขาดผู้นี้อยู่แล้ว หรือเปล่าวะนะ ฮ่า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  เดี๋ยวลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย โอ้ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงผมอ้าวอ้าว ลดไปลดไป ดังเกินไปนะครับผมเสียงเนี่ย อืม บัดเดียวตาย ตั้งชื่อว่า shake hand เอาเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เก็บ stack ให้ครบสามอันแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะบอกเลยว่าโคตรแรงครับ ประสบการณ์การเล่นเวอร์ ก็เข้าใจอะนะ ไปไปไปเอาไปเอามันมานามันดิลูกไปไปเห็นมานาครึ่งหลอดแล้วโคตรสงสารเลย การดิ จะเอาคลิกก่อน เดี๋ยวจะเอาคลิกก่อนเหรอโอ้บัฟมันเอาไปแล้วนี่ว่า เดี๋ยวนะเพิ่งสังเกต เดี๋ยวนะเอาไปไว้ตรงอื่นก่อนไกลๆ
อย่าบอกนะว่าหายอีก
อ๋อบูรานฟาร์ม ชัดเจนแล้วครับฟาร์มสามตัว ฮัลโหล จะเกิดขึ้นไหมวะนะ
ตกบ่อย
หวัดดีมูลาน shake hand หน่อย shake hand หน่อย shake hand หน่อยซิลลาสสวย ฮิกซี่จ๋า shake hand หน่อย โอ้ย shake hand ไม่โดนกูโดนเอลสูฟัดแน่ เปิดมาก็ได้ assist ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว ปกติเปิดมาจะต้องได้ kill สองสาม ตัวหรือไง โอ้โห กระทุ้งอย่างรุนแรง โดน stun นั่นแหละ <laughs> สวยสวยกูอด assist อีก <laughs> ร้องไห้ทันไหมครับ นะครับความแตกต่างกับการที่เล่นเครื่องลื่น แถมหน้าจอผมก็แตกด้วย บางที เดินไปเดินมาโดนหน้าจอแตก จอยดับ กำลังหนีเลย โดยเฉพาะตอนหนีหรือไม่ก็ตอนเล่นซุปอะ เป็นอะไรที่แบบหัวร้อนโคตรโคตร มีอะไรที่ทำให้ผมหัวร้อนได้ไปมากกว่านั้นอีกแล้ว ทันนั่นแน่ shake hand เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย แล้วกดไม่ทันด้วยเนอะ <laughs> shake hand หน่อย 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 โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้ เกินนิวสู่ใครสั่งให้มาร่วมวงด้วย กูสกิลมูหลานแล้วแต่เลย อะเนี่ยความดวงซวยของผมมันเริ่มจะมาละ และซิล เอาบัฟแดงผมไปอีกแล้วครับ คุณไม่ได้เอาฟาร์มมาคุณควรจะละซะบ้าง มันจะทำให้ผมไม่เกิดเอานะ ผมควรจะไปรัด คิกซี่เขาดีไหม ควรนัดควรเทียบคิวกันไม่ใช่เหรอต้องไปต้องไปเดี๋ยว เห็นแท็บเอลสู เฮ้ย เฮ้ยไหน จะดักรอนะครับ อ่าลิง เสร็จโจรกูบอกเลยอ้าว รู้ตัวแล้ว ฝั่งมิเอลสุใช่ไหมเออ ลิงมาลิงมาลิงมาอ้าว อันติใช้ไม่ได้ชั่วคราว ฮันแน่ shake hand หน่อย โอ้นั่นนั่นนั่นแค่ shake hand ยังไม่ได้พุ่งไปแทงก็เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ น้องลิงจะ ดูฮายาเตะเขาทำนะ เออได้ฟาร์มสักที ซิลใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะซิลนะวาร์ปวาร์ปกลับเถอะนะคลิปคลิปเธอจะไม่เป็นไรนะ เราต้องเข้าใจครับผมก็อาจจะให้ได้นะบางทีผมสงสาร แต่ อ๋อมูหลานเก็บ stack แต่คือแบบ คุณวาร์ปกลับบ้านได้ไงคือเลือดคุณน้อยไงถ้าแบบถ้ามานาคุณ ลดอย่างเดียวแต่เลือดคุณเยอะอยู่อ่ะผมก็อาจจะให้คุณได้เว้ย แต่คุณเลือดน้อยคุณก็กลับบ้านไปเติมทีเดียวเลยมันจะคุ้มกว่าไหม เห็นหน้าละไอเนี้ยไอเนี้ย แหลมจัง แหลมจัง แหลมจัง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  เฮ้ยจะตาย กูรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้โดนลัดอีกตามเคย บุรา ปกติเปิดเกมมาแล้วผมต้องได้เกือบสิบคิวแล้วเว้ยแต่ว่า ไม่รู้เป็นไร ผมรู้สึกเจือจาง แต่สตันให้หน่อย ทำดี ลิง ลิงเจาะลิงจ๋อ เช็คแฮนหน่อยจ้า อุ้ย ไรครับ ไรครับ ลิง ลิงจ๋อจ๋อ ลิง โอ้ ไม่มีบัฟแหลกแดง <laughs> โคตรเจ็บใจเลยตะกี้ ตะกี้มีบัฟแดงแล้วก็ ไอ้ลิงมันไม่รอดแล้วอ่ะ
กูขี้เกียจทำแม่งแล้วแม่งไอ้เหี้ย เอาไล่ไปหมด
ตะกี้ทำไมผมไม่ใช่ใส่ปูปูอ่ะ กูนี่มันโง่แล้วโง่อีก โง่กี่ทีก็โง่ซ้ำโง่ซาก ซิลเรายังหิวซิลเรายังเอา ไงฟรี นี่นี่นี่ มาไวละ มันต้องใช้ม้าอุ้ย สตันอีกแล้วฮัลโหล <laughs> พากระทุงม้าทันโอ้ยมันสตันโคตรมูหลานผู้หนีตายเอาเอาเอา เอาครับจังหวะนี้จะจูออกมารอดหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะลงสองคลิปเลย อาร์ วี เออดีไหมดีแหละ แต่คลิปหนึ่งมันไม่เกินสิบนาทีอยู่แล้วไง ไอฟินิกอะเดี๋ยวโดนแน่ แล้วใครแม่งขยันเอาบัฟกูไปวะเนี่ย พอจับจ้องบัฟเล็กอยู่ ฮันนั่นเนี่ย คิกซี่น้อยเอ๋ย เอ็งมาผิดที่แล้วเฮ้ยจ่อจ่อแล้วไม่มีอันติ อ้าวอันอันติมาพอดี อันติมาพอดีก็สวยดีก็สวยดีครับอย่างงี้ แล้วมูหลานก็จะโอเค อันดับแรกครับ สิ่งที่คุณควรทำ เราจะให้มานากับมูหลานเข้าไปนะ ว่าโดยรวมแล้วมูหลานใช้มานาเยอะกว่าเรานะ อย่างเขาสายช่วยเราการ คิกซี่ตะกี้ด้วยนะ อ้าวเฮ้ย ไม่มี ulti ทั้งนั้นแหละฟินิกคุง มี ulti เมื่อไหร่โดนแน่บอกเลย พุ่งเข้าไปเสียบตามด้วย ulti ulti กระทุ้งเสร็จปั๊บ กระทุ้งเสร็จปั๊บก็ shake hand อีกรอบนึง ว้าวลิงขอ shake hand หน่อย ฉันรู้ว่านายอยู่แถวๆนั้น ลิงจ้าลิงจ๋า ลิงจ๋อจ้า shake hand หน่อยสิจ้า ไม่ อุ้ยกระทุ้งก่อนไม่ได้เดี๋ยวตาย ผมก็โง่เกิน แล้วมันวางแถบอุ๊ เนี่ยความโง่ของคน คนที่ประมาทเกินไปก็จะพบจุดจบ <coughs> ไม่น่าไปยืนถอนแถบเลย แล้วลิงมันกูนึกว่าจะกลับบ้านไปแล้ว โอ้โห ภาพต่อเลยก็ ตอนนั้นแบบดาบฟาร์มสิบหกแบบเอาแบบรุนแรงมากแง่ดิคุณได้สองคิวแรกของเกมอ่ะ เออคุณไม่จะไม่ให้คุณแรงได้ไง ลิงกูอย่างเอา เฮ้ยหยุด โอ้สามตัวสี่ตัว โอ้ my god อุ้ยแทงทันแล้วก็แทงทันแล้วก็ skill หนึ่งปุ๊บเอลสูแตกผมบอกได้เลย เอลสูจะเดี้ยงไปเลยนะ แบบคุณคงรู้นะครับว่าขาดแรงขนาดไหน แต่ก็ยังแพ้อยู่ดี ตะกี้ได้ตัวอะไรไปนะ ใช่ใช่ได้ฟินิกไป แรงจวบจับจวบจับ ลิงลิงนี่เรียกได้ว่าหนีตายกันเลยฮายาเตะกูแรงกว่าอีก <laughs> อย่างชอบเลย แปลกจังทำไมฮายาเตะเขาไม่มี skin อะ อะไรเราจะไม่บูลลี่เราจะไม่บูลลี่คนไม่มี skin กูก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน คนที่ไม่มี skin โอ้โหโคตรแรง แตก ยิงเข้าหลัง เฮ้ย อ้าวเฮ้ยมือไม่โดนจบแล้วครับชีวิตนี้ชีวิตนี้จบเฮ้ยแต่ซิลมา ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย แต่เกียร์ถ้ามือโดนแล้วก็คือแบบจะทำจะไอ้นั่นต่อได้นะเนื่องจากมันจะคูลดาวไวมากเลย มันจะแบบฆ่าผู้ร้ายได้ปุ๊บไปเลยไปต่อ และยิ่งถ้าเราใช้ skill มือฆ่าได้ แบบ มันจะรีทันทีแล้ว skill มือมันรีห้าวิประมาณนะห้าวิหกวิแต่ถ้าคุณตามต่อด้วย skill หนึ่งให้มันครบ stack ผมไม่แน่ใจแต่เป็นความรู้สึกของผมอะคือมันจะเหลือประมาณสี่วิสามวิอะเออ ดาวมันนะ แต่ตอนมันเหลือสี่วิสามวิก็ตามก็ไม่ทันอยู่ดีตะกี้นี้ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆครับท่านผู้ชม เอานี่นี่ลุมลุมลุม ความรู้สึกของการโดนลุมเป็นไงมั่งฟินิกคุง กูจะโดนมังกรตีตายบ่นี่ สัมผัสได้ว่ามีลางร้ายควรรีบกลับบ้านเดิน หนึ่งหนึ่งกับผมตัวอะไรเจอผมอะฝั่งตรงข้ามอะตายหมด ยกเว้นตัวเดียวฟินิก อันนั้นไม่ไหวจริงๆฮะดูของเขาสิดูของผมสิ ดูของเอลสูเขาสิ เอาเฮ้ยแต่กี้มันเห็นโดนไม่ใช่เหรอทำไมมัน รู้สึกแปลกๆ What the fuck มูหลาน มูหลานคุณ What the fuck มาก นี่ โอ้โหลิงเอาอีกแล้วนะลิงเอาอีกแล้วนะ โอ้แล้วกด spell ฟาร์มไม่ทันไม่งั้นได้ดีแล้ว โอ้ย หัวเดือดแล้ว โอ้โห โอ้โหรุนแรงมากมังกร โอ้โอ้ขอขอ โอ้ กูไม่ได้มานั่งเสียเวลาตีมังกรกับมึงเลย กดไปตั้งแต่ตอนตีแล้ว ว่าขอขอบัฟนะขอบคุณ ยังให้อีก วงนี้น่าจะปล่อยให้ตีคนเดียว มาอยาก shake hand มากเลยตอนเนี้ย แป๊บหนึ่งเอา buff เล็กก่อน เอา buff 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 เล็กเสร็จแล้วจะไป shake hand กับลิง สับอย่างรุนแรงนะครับ แน่ เอลสูฝั่งกูมันไม่วาง trap บ้างวันนี้อ่ะ ถึงจะรู้ว่าตายอยู่แต่มันก็จะมี trap หลงเหลือใน map บ้างนะ รอเด็กลง เนี่ย เอามังกรเล็กก่อนแล้วเราจะมารอรอเด็กลงอยู่ตรงนี้นะ มีลิงหลงตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยจุ๊บกระทุ้งกระทุ้งเลยกระทุ้งเลยกระทุ้งเลย เราจะมารอเด็กหลงตรงนี้ต่อนะเพราะหนึ่งหนึ่งผมสู้ได้หมดนะ อ่ามาเร็วๆสิจ้าคิกซี่น้อยเฮ้ยโอ้ยเอลสูจังด้วย จะรอเวลานะรอเด็กหลง แต่ถ้าเพื่อนกูกดแบบนี้คงจะไม่มีเด็กหลงมาหรอกเชื่อกูดิ เด็กสองตัวเออไม่มีเด็กหลงอยู่แล้วมันกันเลนอยู่แล้วเอาป้อมกับซิลด้วย ปะ ซิลจ้าซิลจ๋า ดันป้อมกันเถอะดันโอ้โหตีเบามาก ซิลยังตีแรงกว่ากูอีก อ้าวเฮ้ย นี่ก็สวยดิโอ้โอ้โอ้ดีนะก็ทุ้งทัน <laughs> กูจะตายแล้วกูขอเอามึงไปด้วยนะท่ามูลาด <laughs> ผมเคยพูดกับเพื่อนไว้ว่าถ้าเกิดผมได้บวขาดฟาร์มดีๆแบบไม่มีใครขัดขวางกันฟาร์มผมจะต้องได้สิบคิวขึ้นไป ครั้งที่แล้วแข่งกับเพื่อน อยู่บนรถสั่นก็สั่น กูนี่แบบเศร้าเลยอ่ะแล้วกูก็แพ้คำท้าของเพื่อนว่าใครจะได้คิวเยอะกว่ากัน <laughs> คิดแล้วกูสงสารตัวเองจริงๆ ซิลโร่มานี่เออ ตายเถอะนะ โอ้ไม่มี skill มืออุ้ยก่อเกิดมาพอดี โชคดีของมึงแล้วน็อตมึงสามารถสู้สามตัวไหว มาดิครับ หยิบโผล่ map ให้ โผล่ map ให้ แพ้คิกซี่ได้ไงวะเฮ้ย รู้แล้วแพ้แฮะคิกคิกซี่ได้ไง ปามือไม่โดนไง โอ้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  เอาจริงดิ โอ้ เกินมันนั่งจ่อเลยอะแต่กี้ถ้าเกิดพุ่งเข้าไปแทงทันก็ แต่มันยังไงก็ไม่มีทางชนะเอลสุที่ดักรอตอนคุณกำลังใช้ก่อเกิดได้หรอกครับ เพราะยิ่งด้วยความถ้าเกิดคุณมีก่อเกิดก็หมายความว่ามัน late game แล้วนะ แล้วก็แน่นอนว่า late game เอลสุจะต้องมีของที่พอที่จะใช้กระสุนหรือ skill สองยันหน้าคุณโดนจังๆทำให้คุณเจ็บเกือบครึ่งหลอดได้ แล้วคุณคิดดูสิว่า ก่อเกิดคุณยังไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำเลย นั่นแหละ แค่ทำให้ คุณนั้นแตกโดยง่าย หรือถ้าเกิดคุณเป็นตัวแท้งถึกๆหน่อยคุณก็จะอาจอาจจะโดนเขาสักนัดสองนัด แล้วก็จะ บายลาโลกไปนั่นเองนะ รีบเหรอครับ เขารีบอะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อแล้วขึ้นภาพให้ดูตอนท้ายคลิปนะว่า ตอนเล่นเครื่องพ่อกับตอนเล่นเครื่องตัวเองแตกต่างกันยังไงกูเพีย กูเพียกูเพียกูเพีย